กมกันที่กลุ่มแรกก่อนดีกว่าอ่ะ ขอกลุ่มนี้มาข้างหลังเลยค่ะมาข้างหลังอ่ะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ ไว้กับตันมาไว้กับตันเกลปื้มพายอา ตรงนี้เลยเดี๋ยวตรงกลางเลยตรงกลาง อ่ะกับไว้ขยับไปนิดนึง อ่ะ ส่งตัวแทน เดี๋ยวเกมหนึ่งก่อนนะเกมหนึ่งให้ส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนโดยให้เป็นคนไปกระซิบเพื่อนเป็นคนแรกใครจะไปกระซิบเป็นคนแรก ไว้ไปไหนอ่ะ ไว้เป็นไว้เปล่า มีเนื้อให้มีโจทย์ให้ อ่ะโอเคตอนนี้เราเข้าสู่เกมกันแล้วนะโดยที่ไว้กำลังจำเนื้อเพลงอยู่เพลงมีทั้งหมด3บรรทัด มันไม่ยากกติกาง่ายๆคือคนสุดท้ายต้องบอกท่อนเพลงท่อนนั้นโดยที่ไม่ผิดแม้แต่คำคำเดียว
เปลี่ยนคนได้ไหม ย้ายมาฝั่งปื้มดีไหม
อ่ะคนแรกเราให้ดูโจทย์แล้วกระซิบไป พร้อมนะ
ให้กระซิบ
อ่ะยังใจเย็นยังอ่ะ อ่ะพร้อมแล้วบอกพี่พร้อมแล้วบอก อ่ะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
กระซิบอย่างเดียวนะ
เฮ้ย คนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยว หมดเวลาค่ะ ต้องตอบแล้วและเพลงแรกที่กลุ่มที่หนึ่งได้รับมา ร้องว่าอย่างไรร้องเลยค่ะ อ่ะฟังนะหมดเวลาแล้วนะ1 2 3
อย่าเข้าใจฉันผิด
แล้ว ท่อนเพลงที่ได้รับคือท่อนไหนคะ
ก็แค่พูดว่าไม่มีใจ
ผิดค่ะ อ่ะข้างล่างบอกว่าผิดตั้งแต่ไว้แล้ว อ่ะ
อ๋อได้แล้วครับ
ได้แล้วแน่นะ อ่ะ
ที่วันนั้นฉันหน้าบึ้งบึ้ง ก็เพราะว่าแคร์
ยังอีกสองบรรทัด
ก็งอแง
เดี๋ยวเอาไมค์ให้เกลเลยก็ได้ เพิ่มถือว่าร้องผิดนะ
อ่ะ ช่วยกันร้องร้องกันได้ใช่ไหม ได้ไหม ที่วันนั้นฉันหน้าบึ้งบึ้งก็เพราะว่าแค่ก็งอแงเป็นเหมือนกันเพราะตัวฉันนั้นสุดทนก็แค่บ่นบ่นบ่นแหมก็คนมันมีใจ
โอเคถูกต้องค่ะขอจะตบมือให้กลุ่มแรกหน่อยอ่ะ ถูกค่ะถูกที่เกลถูกที่เกลอ่ะเชิญข้างหลังเลยกลุ่มที่2ขึ้นมาเลยค่ะกลุ่มที่2เงินออกัสกรตามปิ้นค่ะ อ่ะตอนนี้ให้ปรึกษากันว่าเอา